สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับนายเอ อะเมซอนนะครับผม วันนี้เปิดกล่องพัสดุมีอะไรกันนะครับ มาร่วมเช็คร่วมดูด้วยกันนะครับผม จะเป็นรายการอะไรบ้างนะครับ มารับชมด้วยกันนะครับผม มากล่องแรกครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนกันยายนนะครับ เวลาประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ หลังกินข้าวเสร็จนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ หนังท้องตึง หนังตาหย่อน มาเปิดกล่องพัสดุกันครับว่าด้านในมีอะไรกันนะครับ ก็เป็นการตรวจสอบพัสดุไปในตัวด้วยนะครับ ว่าด้านในมีอะไรนะครับ นี่รายการแรกนะครับ <coughs> นะครับ การเช่าบูโอ้โหรูปบานใหญ่เลยครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นรูปบูชาของอาอาจารย์น้อยคงทนนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นยันที่เขียนมือนะครับผม นะครับ หาไม่ได้ที่ไหนง่ายๆได้แน่นอนครับผม สาธุในบุญบารมีของอาจารย์ด้วยนะครับผม ผมก็ตามเก็บครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลที่ตามหาได้ยากนะครับ มา นะครับ จะเป็นตะกรุดครับ นี่เป็นตะกรุด นี่แบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกอมนะครับ มวลสารของอาจารย์นะครับผม เป็นแบบนี้ อ่ะ กล่องแรกผ่านไป นะครับ นะครับ จะเป็นรายการวัตถุมงคลแบบไหนนะครับ รายการไหนอะไรยังไงนะครับ ของเกจิท่านไหน ถ้าผมมีความนับถือบูชาและชื่นชอบผมก็เช่าหาบูชานะครับ เออ เนี่ยลองเข้าไป search ไปติดต่อกันได้นะครับ เพราะว่า ท่านอาจารย์ท่านปลุกเสกนะครับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ และก็รวมถึงสักเสกเลขยันต์นะครับ มานะครับ ก็เป็นของครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับผม ที่ผมร่วมทำบุญนะครับ ราคาก็นะครับไม่ไม่แพงนะครับ <coughs> ถือว่าเป็นบูชาครูที่แบบสวยสดงดงามนะครับผม เพราะว่าเป็นการเขียนมือนะ เป็นยันเขียนมือ ซึ่งเราไปก๊อปปี้นะครับ ซึ่งลอกเลียนแบบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มาแล้วมาดูอีกรายการหนึ่งครับ จะเป็นรายการไหน นะครับ ผมก็ชื่นชอบแบบนี้แหละครับ วัตถุเครื่องรางมงคล วัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางต่างๆนะครับ ก็อะไรที่ชื่นชอบเนาะ ก็ เก็บสะสมแบบสบายใจครับ รายการไหนไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ รายการไหนชื่นชอบแล้วพอมีกำลัง ก็ เก็บหาบูชาได้ครับ อ่ะ มาดูกล่องที่สองครับ เป็นรายการไหน โอ้โห พระเยอะเหมือนกันนะครับ หลายรายการเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูครับว่าข้างในเป็นอะไรกันบ้าง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็เช่ามาจากพี่ที่รู้จักกันนะครับ ซื้อหาบูชาวัตถุมงคลในโลกออนไลน์ก็ตรวจสอบตรวจเช็คกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามิจฉาชีพก็เยอะเหมือนกันในโลกออนไลน์นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทวด นะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์ธรรมดาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า พิมพ์กล่องไม้ขีดใช่ไหม นะครับ มา แล้วก็อีกกล่องหนึ่ง <coughs> อ๋ออีกกล่องหนึ่งน่าจะเป็น หลวงพ่อทอง นะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่พิเศษยังไงครับรายการนี้นะครับถามว่าพิเศษยังไง เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ พิเศษยังไง นี่พิเศษ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นรอยจานหลวงพ่อไหมครับนี่ เห็นรอยจานหลวงพ่อไหมครับ อ่าหลวงพ่อทองนะครับ รุ่นเหนือดวงนะครับ นี่ เนื้อทองทิพย์ นะครับนี่ มีจานยันนะครับหลวงพ่อท่านเมตตาจานยันไว้ให้นะครับ นี่แหละครับความพิเศษความพรีเมียมอยู่ตรงนี้นะครับว่าจะรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับแต่หลวงพ่อท่านจานยันไว้ให้นะครับ ก็น่าสะสมบูชานะครับนี่แล้วก็เหรียญเสมานะครับเนื้อซาตินแบบนี้ครับจานยันเหมือนกันดูครับ เห็นไหม ซูมให้ นี่ครับ เป็นการจานยันของหลวงพ่อนะครับ แท้ทันหลวงพ่อครับ สบายใจได้ครับทองมหาการนะครับนี่ ด้านขวานี่ครับแต่ละมุมนะ นี่ครับจานไว้ทั้งสี่ด้านนะครับ ดูว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่า นี่เห็นไหม ถ้าสังเกตจะเห็นอยู่นะครับทุกทุกคนนะครับมา <coughs> นี่ครับโค้ดด้านขวาตอกไปแล้ว รู้สึกว่าจะยุบมาถึงด้านหลังเลยเห็นไหมเห็นรอยนูนๆไหม นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ นะครับประมาณนี้ นะครับวัตถุมงคลนะครับที่ เปิดมานะครับวันนี้ก็ นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน เท่านี้ครับ ที่จะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับหลวงปู่ทวด นี่ครับ พระอาจารย์อะไรนะ พระอาจารย์อะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อความรายละเอียดข้อมูลไว้อ่าด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมก็ขึ้น <coughs> รีวิวนะครับพรีวิวนำเสนอแบบสดๆกันเลยนะครับบางข้อมูลก็จำไม่ได้นะครับช่วยพี่ๆเขาปิดมาบางทีก็ นะครับ นึกไม่ออก <laughs> นะครับผม นี่แต่ว่าหลวงปู่ทวดนะครับบอกเลยว่าพุทธคุณดีมากๆนะครับ แขวนไว้บูชาไว้ไม่มีคำว่าตายโหงนะครับผม หลวงพ่อทวดนะครับสวยดีนะครับก็เลยเช่าบูชามาด้วยความชื่นชอบนะครับความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนี่ครับ วัตถุเครื่องรางมงคลของ อาจารย์น้อยบ้านคงทนนะครับ เกจิอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ของผมนี่ก็มีหลายท่านนะครับ เดี๋ยวมีรายการไหนนะครับก็เดี๋ยวจะหยิบยกขึ้นมาให้ <coughs> นะครับโอ้โหเมื่อกี้กินส้มตำเข้าไป รู้สึกว่าเหนียวเหนียวคอนิดหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ ฟังเสียงดูแล้ว นี่นะครับจานจานทั้งหมดนะครับนี่เลขเก้าสองหกนะครับ สวยเลยนะครับบอกเลยว่าสวยเลยครับผมมีความชื่นชอบเนื้อซาตินเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้วบอกเลยนะครับว่าปีนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยโอ้โหหลวงพ่อทองเนี่ยกระแสมาแรงจริงๆครับกระแสมาแรงจริงๆครับนี่ แบบนี้นะครับเนื้อซาตินนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเมตตาจารยันที่องค์พระให้ด้วยนะครับถือว่า นะครับเหมาะสม นะครับคุ้มค่าต่อการบูชาเก็บสะสมเลยครับหายากนะครับบอกเลยว่าหายาก นะครับพระหาได้นะครับแต่ว่าจะให้หลวงพ่อจารยันให้เนี่ยนะครับ ก็ต้องมีนะครับมีโอกาสได้เข้าหาหลวงพ่อนะ นี่ครับ รายละเอียดชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเลขโค้ดรุ่นนี้ อ่าดูสิดูสิโหเดี๋ยวต้องไปเลี่ยมเก็บผิวครับแบบนี้ นะครับ สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคงั้นวันนี้นะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับรายการที่ได้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้ใน อเมซอน นะครับมีรายการอะไรนะครับที่น่าสนใจน่าบูชาน่าติดตามหรือว่ามีแบ่งนะครับแบ่งบูชานะครับแบ่งปันรายการไหนเดี๋ยวผมจะมานะครับรีวิวและบอกเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะครับนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับให้กำลังใจช่องนายเอ อะเมซอน ไว้หน่อยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดอะไรก็ได้นะครับกดกระดิ่งกดอะไรที่มันกดได้นะครับผมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของนายเอ อะเมซอน ด้วยแล้วกันนะครับ งั้นวันนี้นะครับผมนายเอ อะเมซอน ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันนะครับในคลิปหน้าจะมีรายการไหนน่าสนใจนะครับรายการพระอะไรที่น่าบูชาน่าสะสมน่าติดตามมาเจอกันภายในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ